สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสวย 365 นะคะ วันนี้จะทำให้คุณผู้ชมนะคะ สวยด้วยคอลลาเจนนี่คอลลาเจนนะคะ คือว่ามันก็มีเยอะแยะมากมาย แต่ทำไมเราต้องเลือกแบรนด์ Collahealth ต้องมาถามสาวสวยคนนี้นั่งอยู่ข้างๆแล้วค่ะ น้องหมิงค่ะ
สวัสดีค่ะพี่หอมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ทำไมต้องเลือก Collahealth คะ
เพราะ Collahealth เป็นคอลลาเจนสกัด100%ไม่ทำให้หนิงอ้วน
คือ
<chuckles>
พี่อ๋อมเคยทานคอลลาเจนยี่ห้ออื่น มันทำให้เราอ้วน
ค่ะ ใช
แล้วมั่นก็จะทำแบบมันอ้วนอ่ะ มันรู้สึกว่ามันอ้วนแต่ว่ามันก็ผิวดีนะ
คือหมิงคือมันผิวดีเพราะอะไรรู้ไหมพี่อ๋อมเพราะคนอ้วนเนี่ยมันจะผิวเปล่งปลั่งกว่าคนผอมสังเกตดิคนผอมเนี่ยมันจะเหี่ยว
เออจริง อันนี้คือน้องไง
คือตอนนั้นน้องเนี่ย
อ้วนเลยเนี่ย
อ้วน <laughs>
<laughs> ขอโทษที่พูดเรื่องจริง
อ้วนมากนี่ขนาดแบบเก็บผมเพื่อให้เห็นหน้าชัดเจนนะอ้วนมากดูแขนนี่คะ
โอ
ต้นแขนใหญ่มากแล้วคือ
้ อันนั้นคือทานคอลลาเจนยี่ห้ออื่นอยู่ใช่ไหม
ใช่ทานเยอะอ้วนไป5 โลจนมีข่าวว่าท้องอะ
อุ้ย
ตอนนั้นมีข่าวว่าท้องเราก็บอกเราไม่ได้ท้องแล้วคือ้หมิงก็กินข้าวปกติตอนนั้น diet ด้วยซ้ำออกกำลังกายด้วยซ้ำแต่มันอ้วนขึ้นกลายเป็นว่าไอ้ตัวคอลลาเจนเนี่ยที่มันผสมนู่นผสมนี่เนี่ยมันไปบำรุงเรา
โอ อืม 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 อ่ะ อ๋อ
มันทำให้เรา ผิวดูดีได้เพราะเราอ้วนพออ้วนปุ๊บเหมือนผิวมันเปล่งไง
มันเป่งไง เออ
แล้วพอทีนี้เนี่ยเราก็เลยลองหยุดค่ะหยุดคอลลาเจนตัวนั้นเสร็จปุ๊บเฮ้ยโชคดีมาเจอ
อืม
Collahealth
อืม
ลองทานตอนแรกเนี่ยคนที่แนะนำเนี่ยมาบอกต้องลองทานนะหมิงบอกไม่เชื่อ
แล้วก็จริงๆไม่ค่อยเชื่ออะไรง่ายๆเนาะคนเนี้ย
ไม่เชื่อเลยแล้วเป็นคนไม่ค่อยทานอะไรแต่ตอนนั้นเนี่ยต้องบอกมันมีปัญหาที่ต้องทานเพราะว่าเป็นปัญหาเรื่องของเข่าแล้ว
อ๋อ อ๋อ แล้วมันเกี่ยวอะไรอ่ะกับเข่าอ่ะ
เพราะว่าคอลลาเจนมันเป็นส่วนประกอบในน้ำหล่อเลี้ยงของเข่า
เอาไม่ใช่แคลเซียมอะไรอย่างงี้หรอ
แคลเซียมมันคือกระดูกใช่ไหมพี่แต่ถ้าคนที่มันไม่ขาดแคลเซียมเนี่ยทานไปนะคะกลายเป็นกระดูกงอกก็มี
อ๋อ ค่ะ อืม อ
คืออันตรายหนักกว่าเดิมอีกแต่คือคอลลาเจนเนี่ยเขาจะเป็นน้ำหล่อเลี้ยง
ื ม น้ำหล่อเลี้ยง
หัวเข่ายิ่งไปกว่านั้นเนี่ยนะคะตามลูกตาที่มันตาแห้งอ่ะ
อ๋อ อ่า เออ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 
ในนั้นก็มีคอลลาเจนนะ
เออทุกส่วนเลยเนอะเนี่ยหมดเนี่ย
ทุกส่วน ผิวเนี่ยทั้งผิวทั้งตัวเนี่ยมีคอลลาเจนหมดเลยแต่ถามว่าตอนนั้นเนี่ยเรื่องผิวไม่ได้ตอบโจทย์หมิงมากนะคือหมิงเนี่ยอยากได้เรื่องของกระดูก
อ่า โอ้ย อืม อ่า สุขภาพ
แต่ผิวเนี่ยมาก่อนอย่างแรกคือตอนที่ทานเนี่ยนะคะผิวเนี่ยจากผิวที่เริ่มคล้ำคือต้องบอกว่าพอการเวลาอายุมันล่วงเลยมาเหยียบเลข 3เนี่ย
กระดูก อืม อืม อืม
ความเหี่ยวมันจะมาเร็วมาก
นี่ไงในรูปน่ะใต้ตาเป็นแพนด้าเบาๆอ่ะ
<laughs> ดูร่องน้ำหมากแย่มากแล้วคนที่มีพวกตีนการริ้วรอยเนี่ยมันจะดูแก่
อ๋อ อ๋อ อืม อืม
แก่ยังไม่พอนะคะจะบอกว่าด้วยสีผิวเนี่ย
ค่ะ
มันจะทำให้ดูเราไม่สดใส
เออใช่
ให้แต่งหน้ายังไงนะรองพื้นแทบตายนะผิวมันจะดูด้านๆใช่มันจะผิวดูด้านๆไง
ก็เหมือนคนที่สูงอายุเนอะ รุ่นคุณพ่อคุณแม่เราอ่ะใช่ค้ำขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่แต่ว่าอย่างเราเนี่ยปัจจุบันนี้เนี่ยเทรนด์การแต่งหน้ามันคือเผยผิวอะ
ใช่
ให้ไปแต่งหนาก็คือแก่
อืม
รุ่นแม่ไปแล้วแต่ปัจจุบันนี้คือยังเล่นกับพระเอกอยู่อะค่ะ
อืม อ้า
ยังแบบว่าไม่อยากจะแบบไปปรับบทนะคะตอนนี้นะคะคือพอเราเล่นปุ๊บรู้สึกว่าเฮ้ยพอทานผิวมันดีขึ้น
เออ อืม อืม อืม
พอผิวดีขึ้นยังไม่พอกระดูกมันดีขึ้น
อาคือมันดีได้หมดเลย
ผมมันขึ้นด้วยพี่อ๋องรู้ไหมเรื่องของผมเป็นเรื่องที่งงมากคืออยู่ดีผมมันขึ้นตลอดเวลาเนี่ยคือผมขึ้นนะคะ
ค่ะ ลูกผมเนี่ยเล็กๆเนี่ย
เนี่ยผมขึ้นหมดเลยคือมันเป็นผมเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของกระดูกถูกไหมมันเป็นแคลเซียมแต่คือไอตัวมันเป็นคอลลาเจนประกอบเข้าไปด้วยมันก็ทำให้แบบทุกอย่างมันเจริญงอกงามเติบโตขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ๆ โอ๊ยดีอะได้ทั้งผมได้เล็บได้อะไรทุกอย่างเลยเนาะ
แต่ต้อง ใช่ แต่จะบอกว่าคือทุกวันนี้เนี่ยคอลลาเจนมันมีตามท้องตลาดเยอะ
ใช่ไงจะเลือกได้ยังไงล่ะมันเยอะจริงๆอะคนนั้นก็บอกดีคนนี้ก็บอกดีหมดเลย
คือคุณผู้ชมต้องเลือกอย่างแรกเลยคือต้องมีอย.
อืม อืม
คืออย่างแรกของเราเลยคือมันต้องได้รับมาตรฐาน
อืม
คือ Collahealth เนี่ยนะคะมีทั้งอย.
ค่ะ
มี GMP
อา
มีฮาลาลอิสลามทานได้คือคุณไม่ต้องกังวลว่าเขาเอากระดูกหมูมาทำนะคะคืออันนี้ทำมาจากปลาแล้วทำมาจากปลาน้ำจืดปลาน้ำจืดชนิดนี้เนี่ยคนแพ้อาหารทะเลทุกคนทานได้
เออ อ๋อ อ้าวงี้ให้คุณสามีทานได้ด้วยเพราะว่าคุณสามีแพ้
แพ้ใช่ไหม ก็คือคนส่วนใหญ่เนี่ย
แพ้อาหารทะเล
จะเจอการแพ้คอลลาเจนเยอะมากเพราะว่านึกว่าเขาสกัดมาจากปลาแล้วสมมติทำมาจากปลาน้ำลึกนะคะที่เขาแบบพูดว่าปลาน้ำลึกนู่นนี่นั่น
อา ค่ะ อา
นึกว่าสกัดมาแล้วแล้วจะไม่แพ้
อืม
บางคนถึงขั้นมีหอบหืด
อ
คืออาการแพ้เลยหายใจไม่ออกผดขึ้นผื่นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคือมันจะแพ้หนักมาก
ืม เข้าใจเลยอันนี้เออ ใช่
อันนี้เนี่ยคือเขาก็เลยคิดมันเลยว่าถ้าคนแพ้อาหารทะเลจะทานได้ยังไงนี่เลยค่ะปลาน้ำจืด
อืม เป็นปลาน้ำจืดด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็เหมาะเขามีงานวิจัยนะเพราะเขามีแลบเป็นของตัวเองว่าปลาน้ำจืดชนิดนี้เหมาะกับคนเอเชียมาก
อืม อ๋อตอบโจทย์เลยอะทุกอย่างเลยอะอืม
ใช่ ใช่แล้ว นะคะเราต้องบอกว่าเวลาคุณผู้ชมทานนะคะอยากจะรู้ว่าคอลลาเจนเนี่ยเขาแบบ สกัด 100% ไหมนะคะใส่เข้าไปในน้ำเปล่าเลยค่ะ
อืม ค่ะ
มันง่ายมากเดี๋ยวให้ดู
แล้วยังไงสกัด100%จะเป็นยังไงเอ่ย
นี่เวลาหมิงใส่เข้าไปในน้ำเปล่าเนี่ยนะคะ
ค่ะ
น้ำเนี่ยที่เราใส่ลงไปอ่ะ
อา
มันจะใส
โอ๊ยนี่ไม่ทันคนเลยใส่เลยอะอืม
เนี่ย ใส่กิ้งเลยคุณผู้ชมดูนี่ค่ะเห็นไหมคะใส่แล้วนะคะอันนี้เนี่ยเวลาทานเข้าไปจะไม่สะสมในร่างกายแล้วจะทำให้เราเนี่ยสามารถดูดซึมได้ดีไม่ทำให้อ้วนด้วยนะคะ
อา อืม อืมแล้วเวลาทานเราทานใส่อาหารได้ไหมอะ
ได้หมดเลยคืออันนี้เนี่ยเขาง่ายมากคือใส่ในอาหารได้ทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นของร้อนของเย็น
เหรอ อ๋อ
น้ำส้มโยเกิร์ตน้ำผลไม้น้ำสลัด
อา
ได้หมดแกงจืด
ไม่ทำให้รสชาติอาหารเปลี่ยน
ได้ไม่เปลี่ยนแล้วก็คุณค่าคอลลาเจนไม่เสียไปด้วยเพราะว่าเขาทำมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะ
อ้อ อืม อืม
ที่คุณผู้ชมเห็นภาพที่เป็นสลากญี่ปุ่นเนี่ยนะคะเพราะว่า Collahealth เนี่ยส่งออกไปญี่ปุ่นด้วย
อ้าว ไม่น่าล่ะทำทัวร์อยู่เนี่ยแล้วไปประเทศญี่ปุ่นใช่ไหม
เห็นเหรอ
เราเห็นวางขายอยู
ใช่อ่ย่าไปโปซื้อกลับมานะคะ
เรานึกว่าเป็นของแบรนด์ญี่ปุ่น
ที่เมืองไทยถูกกว่าค่ะถูกกว่ายังไม่พอค่ะเดี๋ยวมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากถูกที่สุดแล้วนะคะคุณผู้ชมจะถูกที่สุดเลยนะคะสำหรับตัวหมิงเองทานเนี่ยเรื่องของผิวดีแล้วเรื่องของกระดูกดีแล้วก็เลยให้คุณแม่คุณยายทาน
อ้า ย ค่ะ อื ม ค่ะ อา อาคนใกล้ตัวเลย
คุณแม่เนี่ย ใช่คุณแม่เนี่ยนะคะทานปุ๊บเนี่ยเรื่องของผิวที่เกิดจากฝ้าที่เป็นฮอร์โมนไม่ผลิต
ค่ะ
ผิวเขาก็จะเปล่งปลั่งขึ้น
อาสดใสขึ้นอันนี้คือก่อนทาน
คือมันเติมเต็มขึ้นอันนี้ก่อนทานนี่คือหลังทาน
เอ โอ้ต่างกันเลยเยอะมากหน้าแบบเด้งเด็กขึ้นเลยอะ
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็เรื่องของกระดูกคุณแม่เนี่ยเริ่มเดินขึ้นบันไดขัดหัวเข่าปัจจุบันนี้ก็เดินได้เปราะสบายมาก happy
ค่ะ โอ้ยอันนี้เดี๋ยวจะให้คุณพ่อคุณแม่ทานบ้างเลยอะ
ใช่มีความสุขคุณแม่เขา happy มากมีความเนี่ยเดินขึ้นบันไดเปราะเลย
โอ้ อุ๊ยตายแล้วเดินขึ้นบันไดนี่คุณพ่อคุณแม่พี่ผมเดินลำบากมากเลยนะเพราะเจ็บเข่า
ใช่ไหมแต่ปัจจุบันนี้คุณแม่เดินได้ดีนะคะแล้วก็คุณยายค่ะ
อืม อืม อืม
คุณยายเนี่ย ก็เริ่ม85แล้วอะ
อ๋อ
คือร่างกายไม่โอเคแล้วนะคะแต่ปัจจุบันนี้เนี่ย
ค่ะ
คือเดินได้ปกติ
สบายเลย
ออกกำลังกาย
โอ้ยนี่คุณยายเหรอ
นี่ออกกำลังกายยิงธนูอะไรอย่างนี้ได้หมดเลย
อ๋อ โอ้
คือคิดว่าคนอายุ85ยากมากกับการที่นั่งขัดสมาธิแบบนี้
ย อุ๊ยนั่งขัดสมาธิลำบากเลย
ยืนแบบเมื่อสักครู่นี้นี่ไปซ้อฮูลาฮูปมาเล่นแบบนี้นะคะอันนี้เนี่ยเหมาะกับคนสูงอายุ
ฮูลาฮู ป ค่ะ
วัยทำงานก็เหมาะนะคะเนี่ยเห็นความสุขของเขาไหมคือความสุขเขาจะเติมเต็มเข้ามาด้วย
อ๋อ เออ จริง
นะคะและจริงๆแล้วเนี่ยเด็กๆก็ทานได้นะ
ค่ะ
น้องๆเข้ามหาวิทยาลัยทานเลย
แล้วแบบว่าตั้งแต่ต้องทานควรเราจะทานอายุประมาณเท่าไหร่อะไรเงี้ย
วัน หมิงว่าเข้ามหาวิทยาลัยทานได้แล้ววัยรุ่นทานได้เลยค่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าปัจจุบันนี้แต่งหน้ากันเร็วมาก
วัยรุ่นน่ะทานได้หมดเนาะ อืม อ่า
ใช้ร่างกายกันเปลืองมากเพราะใส่รองเท้าส้นสูงกันเยอะมากนะคะ
ใช่สิ่งแวดล้อมมลภาวะอีก
คือเอาง่ายๆมันเหมือนเรารู้อยู่แล้วว่าสิ่งนี้มันจะขาดไปอ่ะ
อืม อืม
ยังไงเราก็ต้องไปเติมเต็มเขาสักวันหนึ่งอ่ะแต่ทำไมเราต้องไปเติมเต็มเขาหลังจากที่มันมีปัญหาเราก็เติมเต็มไปก่อน
ใช่ เออ นั่นน่ะดิ
ใช
ก็เติม่เต็มไปเลยก่อนเอาอย่างนี้ง่ายๆเลยตอนนี้บอกโปรโมชั่นก่อนเลยเอามาแบบเลิศๆเลยนะอืม
โปรโมชั่นนะคะคุณผู้ชมค่ะวันนี้พิเศษสุดๆนะคะใครโทรเข้ามาที่1577ตอนนี้นะคะปกติแล้ว
อืม ค่ะ
3,000 บาทวันนี้
อ่า
หมิงลดให้คุณผู้ชมนะคะโทรมาให้ทันใน30สายแรกนี้ลดให้เหลือ 2,190 บาท
อุ้ยน่ารักที่สุด
แต่ภายใน30สายนี้ถ้าใครโทรมาติดก่อน20สายแรก
อ่า อืม
หมิงแถมให้ไปด้วย
อุ้ย
นี่20สายนะให้ไปอีก1กระป๋องนี้คือ20สายเท่านั้นนะคะ
อ่า อันนี้คือในราคาเท่าไหร่นะ
2,190 บาทจาก 6,000 บาท
โอ๊ย
นะคะแต่ว่าต้องรีบโทรเข้ามาหมิงถึงจะแถมให้นะอีกกระป๋องหนึ่งเนี่ยนะคะใน20สายแรกนี้เท่านั้นที่1577นะคะจัดส่งฟรีทั่วประเทศเซตนี้นะคะทานได้2เดือน
อืม อืม
ตกวันหนึ่งไม่ถึง30บาทด้วยกัน
ใช่ต้องรีบโทรเข้ามาเพราะว่าถ้าเกิดว่าทัน20สายได้ไป2 กระปุกนี้
ค่ะ ใช่แล้วต้องโทรให้ทันก่อนจบรายการด้วยนะต้องรีบโทรมาตอนนี้เลย
อ๋อ ใช่ก่อนจบรายการ รีบโทรมาที่เบอร์1577
ใช่แล้ว 15โทรเลย
โทรเลย <laughs> โทรเลยตอนนี้
1577นะคะ
อ่า
สำหรับคอลลาเจนที่เป็นคอลลาเจนสกัด 100% ไม่ผสมแป้งไม่ผสมน้ำตาลอยากจะดูแลเรื่องของผิวเรื่องของกระดูกเรื่องของสุขภาพคนใกล้ตัวเนี่ยหมิงว่ามันตอบโจทย์มาก
ค่ะ อืม แล้วคนใกล้ตัวมีคนแบบว่าเขาเห็นความเปลี่ยนแปลงเยอะไหมอ่ะ
เยอะค่ะอย่างหมิงจริงๆหมิงมีคุณป้าเลยคุณป้าที่แบบรู้จักกันเลยเนี่ยนะคะเขาเห็นหมิงมาออกรายการ
อ๋อ ค่ะ อืม อืม
เขาไม่ได้ซื้อผ่านหมิงด้วยนะเขาไปซื้อเข้าโทรเข้า1577 แล้วหมิงก็บอกว่าคุณป้าลองทานสิคือเขาเริ่มมาบ่นหมิงว่าเขาขึ้นบันได2ขั้นแล้วเขาปวดหัวเข่าคือบ้านเขามี step
เหรอ อ่า อ๋อ อืม อืม
เสร็จปุ๊บพอเขาปุ๊บเขาก็เริ่มไปทานมาเขาบอกว่าเฮ้ย แปลกมากคือเขาก็ไม่เชื่อไงเหมือนเราตอนแรกเราก็ไม่เชื่อเขาบอกเฮ้ยทำไมเดินขึ้นแล้วมันไม่เจ็บแล้วว่ะมันไม่ก๊อบก๊อบแก๊บแก๊บเออมันไม่ขัดหัวเข่าแล้วหมิงบอกว่าเฮ้ยมันดีจริงๆหมิงก็บอกเขาเลยว่าเฮ้ยมันดีจริงๆต้องลองดู
อ๋อ อ๋อ ไม่เจ็บแล้ว ไม่ก๊อบแก๊บอืม อืม อืม มันไม่ได้แค่ดีต่อเรื่องบอกว่าผิวอย่างเดียวนะคุณผู้ชมคือดีทุกอย่างเลยอะโดยร่วมอะ
ใช ใช่ค่ะคือมันได้ของผิวเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะรีบโทรเข้ามาที่1577นะคะสำหรับ2กล่องนี้จาก 6,000 เหลือเพียง
อ๋อ ใช่ อ่ะ
2,190 บาทเท่านั้นนะคะตอนนี้เนี่ยเหลือแค่20สายแล้วเท่านั้นแปลว่าอีก10สายจะได้แถมไปนะนอกนั้นจะไม่ได้แถมแล้วนะรีบโทรกันเข้ามาที่ 1577นะคะรีบโทรด่วนเลยนะคะก่อนจะอดเนาะ
อืม อ่า อืม ใช่แล้วส่งฟรีด้วย
ใช่จะส่งฟรีทั่วประเทศนะคะ 1577ค่ะ
อืม ค่ะคือน้องหมิงนี้ก็ตอนนี้มีผลงานเยอะแยะมากมายแล้วไลฟ์สไตล์ตัวเองเนี่ยก็บอกว่าโอ้โหเป็นสาวลุยเหมือนกันนะ
ค่ะ <chuckles> ใช
แต่ผิวไม่เสียถ่ายละครก็ถ่ายแบบว่ากลางแดด
่ ทุกวันนี้ outdoor ค่ะใช่ตอนนี้ก็ถ่ายเชลยศึกอยู่ทางช่อง8 เออ
อ๋อ ใช่ไหมแล้วก็เดินรองเท้าส้นสูงตลอดเวลาตอนนี้สบายแล้ว
ใช่ใช่สบายมาก happy มากเลยค่ะ
แสดงว่าทาน Collahealth นี่คือเห็นผลจริงๆเขาทานมา4 ปีแล้วด้วย
ใช่นานมาก
อ๋อไม่ใช่ทานมาแค่แบบแป๊บๆนะ
ใช่ค่ะ
4 ปีแล้วงั้นไม่เชื่อไม่ได้แล้วคุณผู้ชมต้องรีบโทรมาเลยนะคะ1577
ใช่แล้ว
เลิศมากๆเลยโปรโมชั่นนี้ดีมากๆเลยวันนี้ขอบคุณน้องหมิงมากๆนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะ
เวลาหมดลงแล้วคุณผู้ชมคะยังไงก็ขออวยพรให้ทุกคนโทรทันแล้วกันนะคะลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ค่ะในรายการสวย365วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ1577นะจ๊ะได้ไป2กระปุกเลยเร็วๆ